เอาทำตามทำตาม มันเหนื่อย เราไม่ทำตามแล้วล่ะ เหนื่อยแล้วไปไหน ไปไหน เอาน้ำเหรอ เอา ถอยถอยถอย ถอย ถอยลงไป เอาวิ่งดีวิ่งดี เอาระวังระวัง